หลวงพ่อก็พูดถึงว่าเรื่องศีลเนี่ยเป็นของดีเรื่องวินัยเป็นของดีของเลิศ เป็นสมบัติ พระเราถ้าไม่มีศีลไม่มีวินัยก็ไม่สมควรแก่สมณสารูป ยังความเสื่อมมันแหละ ให้กับ ตัวเองนะ ทีเนี้ย หลวงตาก็เลยพูดว่าก็เลยเล่าเรื่องของตัวเอง ว่าสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย ก็ เอาเนียบบางพูดง่ายๆนะ เป็นเจ้าอาวาสสมัยอยู่มุกดาหารห้วยเรือเนี่ยเนียบ นะ ค่อนข้างจะเข่ง แล้วก็ไปเจอ พระองค์หนึ่ง ตัดกิ่งมะม่วง หลวงพ่อก็เลย เห็นว่าเขาผิดวินัย นะ ทำผิดวินัยคือไปตัด ผ้าของเขียวสารพัดอย่างเงี้ย แต่คนตัดเขาไม่ผิดแต่หลวงพ่อคนดูนี่ผิด โอ้อยู่เป็นเดือน2 เดือน คนตัดต้นไม้กับเฉยตัดกิ่งไม้กันเฉยอยู่แต่คนที่ไม่ได้ตัดนะคนที่มีวินัยเนี่ยกลับจะตายแล้วทีเนี้ย ทุกอยู่เป็นเดือนๆ นั่นแหละมันคืออะไร เราเอาวินัย แต่คนตัด กลับไม่ทุกข์ <laughs> กลับไม่ผิดแต่ไอ้คนไม่ได้ตัดกลับผิด เราก็เลยมานั่งหัวเราะตัวเอง นะ โอ้วินัยนี่ทุกข์ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โง่นะเห็นตัวเองความโง่ของตัวเอง ไอ้คนมันทำ กับเฉยแต่ไอ้คนบอกไม่ได้ทำเนี่ยนะ กับผิดวินัยอยู่เป็นเดือนๆ นะนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้นะ เนี่ยอย่าเอาวินัยมาทับถมตัวเองเป็นความโง่ นะบางทีเนาะแต่วินัยเป็นของดีศีลธรรมเป็นของดีนะ ถ้าไม่รู้จักมันเนี่ยมันจะทำร้ายเรา นะ นี่คือ ศีลก็เหมือนกัน นะ ศีลบางทีเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าเป็นเจตนา เจตนา เจตนาคือกรรม ไม่ว่าเจตนาดีก็เป็นกรรมดีเจตนาชั่วก็เป็นกรรมชั่ว เข้าใจไหมเพราะฉะนั้น พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจึงไม่มีเจตนาเลยไม่มีกรรม พูดถึง ถ้าเราจะเอาเรื่องศีลเอาเรื่องความดีความชั่วเนี่ยมาวัดมันเป็นผู้ยังไม่พ้นออกจากดีจากชั่วอยู่ แต่เราก็ต้องอยู่กับมัน ถ้าเรายัง เหมือนเรื่องมันก็อันเดียวกับวินัยเมื่อกี้เนี่ย ใช่ไหม วินัยกัดซะจนทุกข์อ่ะ นะ